Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you. อีกรอบสอง รอบสอง Happy birthday to you. ตบมือด้วย Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ่ะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาคือลูกสาวบ่
โควิด โควิด
อธิษฐานว่าจังใดเนาะ
อธิษฐานบ่ได้ ขอซะก่อน ขอซะก่อน บ่ดับแล้ว
เป็นเขินอย่างใหญ่หลวงเลยเด้เมื่อกี้นี้
เขาก็มีวันเกิด
หาปลาคืนออกมา
มีความสุขมากๆ นะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวพรเจริญพาเลาะจ้า มื้อนี้วันเกิดอีกคือเก่าจ้า โอ้ย มีหน้าที่เลาะกิน เลาะกินเค้กอย่างเดียวนะ วันเกิด
เศร้าอยู่
ตกใจ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นอย่างรุนแรงพุ่นนะคะ สามีเพิ่นเซอร์ไพรส์ภรรยา สุดยอดจ้า นะ ครอบครัวหรรษา
ยับมากับตัดเค้กอยู่ตรงกลางนี่
ตัดเค้กเลยค่ะ
ก้อนแรกในชีวิต
ตัดเค้ก
ตัดเค้ก ตัดเค้ก
ใส่แม่เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
มีดสวนครัว เอาถอดอันนี้เนี่ย ถอด เออ
มากินเค้ก
สุดยอด
วาสนานะ
อาหาร โต๊ะอาหารได้ไหนจ้ะ
คือเนี่ยพ่อไปเปิดเกิดไปเรียน เออ คือเดี๋ยวไปหาหมอนะ เออ
อีน่ะก็ตำโคกแตกแล้วมึงเหลือแต่ว่าแต่เบิ่งมึงบ่เบิ่งอันนั้นเบิ่งแต่
เขาเจ้าก็อยากมาเนาะ เอาของตาเหรอ เอาอันนี้ของตา
เออ ใส่จานนั่น เออ ปู่พญานาค
ปูน้ำแดง ปูน้ำแดง
อันเล็กก็ เออ อย่างนั้นแหละ
แล้วกันสั่นตั้งเสีย ถ้ามีกินแค่ช็อกโกแลต
จ้ะ อ่ะ
นอกนั้นไม่กิน
ตะกี้ไปบอกไอ้ เอาว่าของไอ้มุก อันนี้ของตาซัก อันนี้ไอ้มุก
กินแต่ช็อกโกแลต
ปู่ย่าน่ะ
กินไม่กินไอ้นั่นไม่กิน ใครที่เสียสละเหรียญช็อกโกแลตให้
โอ้ย สุดยอด
เอาไปนั่งกิน เอาไปนั่งกิน
โอ้ย จะเป็นเห็ดตอนใหญ่
แต่ว่าเป็นอย่าง ให้น้าๆ เพิ่นอยากได้ช็อกโกแลต
จะเป็นได้ตอนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ อย่าตอนใหญ่ละ เอาหน่อยลงอีกแน่ เอาหน่อยลงอีกแน่
เอาอันนี้น้าๆ อันนี้กินบ่ จ้ะ หมดสิตีมา
ตอนนี้ถวายปู่ เพิ่นอธิษฐานอยู่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นอธิษฐานถวายปู่นะจ๊ะเด้อ ต้องขออนุญาตเพราะว่าบ่ให้ใส่หน้ากาก มันสิเหลียวบ่เห็นเนาะ ฉีดวัคซีนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า แต่ว่าก็ขออนุญาตเจ้าภาพเพิ่นบ่ให้เพิ่นใส่หน้ากากดอก จั่งเหลียวเห็นหน้าเห็นตากันเนาะค่ะเนาะ สวนสีเฮฮาบรรยากาศ ให้ปู่ได้ฉัน นี่นะ ได้กินการ์ตูนบ่ค่ะ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต คิตตี้ อีหยังนี่ อันน่ะ Happy birthday
อ๋อ อันเฮาเขียนอยู่หน้าเค้กก็บ่เคยอ่านจักเทื่อ ของน้องกิมก็บ่อ่าน เมียก็บ่อ่าน
เออ อ่านบ่ทันแหม ตื่นเต้น ฟ้าว ตื่นเต้น อ่านบ่ทันจ้ะ กินอีกแล้ว
กบเดินขึ้นเลยใช่ไหม
วันเกิดเจ๊มุกแหนมเนืองจ้า
จ้า นี่มุกแหนมเนืองเด้อจ้าเด้อ ขายดีดี เฮ็ดแซ่บแซ่บ มุกแหนมเนืองก็ได้ค่ะ แหนมเพิ่นก็เฮ็ดดีดี เพิ่นก็เฮ็ดนี่ล่ะ สองคนเพิ่นนี่ล่ะ มันเป็นธุรกิจครอบครัวเนาะ ธุรกิจครอบครัว เฮ็ดกับครอบครัวเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ สองคนเพิ่นนี่ล่ะ ขยัน ขยัน ลอตเตอรี่จังซี่ก็ขายดีดี ถืกดีดีเด้อ แผงลอตเตอรี่นี่ของมุกแหนมเนืองนี่เด้อ
ตอนนี้คุณย่าละจองแล้ว ได้เลยเจ้าแม่แผง
อาหารขึ้นโต๊ะของวันเกิดมื้อนี้เด้อจ้ะ
ย่านบ่เฝ้ามา ย่านถืกจับได้
ตำบักหุ่งใส่ปูนา ปูดองปูนาเด้อจ้ะเด้อ
แจ่วทรงเครื่อง
กับแจ่วทรงเครื่อง เออ นี่แหละจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ กินข้าวแลงนำกัน
ของดองแก้มเบียร์
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมติดตามสาวพรเจริญพาเลาะสี่ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ